วันนี้ฝนตกนะคะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด ฝนตก ฝนตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวทั้งวันเลย ไปไหนไม่ได้ อยู่บ้านเจ้าของไปไสบ่ได้ หัดย่างหัดหยังก็บ่ได้ไป ฝนตก ฝนตกมาแต่มื้อวานแล้วเดะจ้ะ ฝนตกแต่มื้อวานนี้แล้ว จักพายุอิหยังเข้า ฝนตก ฝนตกลางเทื่อก็หนาวลางเทื่อก็ร้อน อ่า ฝนตกปานใดก็ได้เปิดพัดลม เพราะว่ายุงมันกัดแหมจ้ะ ไป ฝนตกก็นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ข้างนอก เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เสียงฝนตก น้ำฝนย้อยปกๆ น้ำฝนย้อย มัดขาไว้บ่ให้มัน หน้าฝนกับหน้าหนาวก็ดีกว่าหน้าร้อนอยู่ดอกจ้ะ เวลา อืม มันตึงไหมคะ ขามันตึง เวลา เวลาเดิน มันก็ตึง ขามันตึงมา มันเพิ่งจะได้ สี่เดือน เพิ่งจะได้สี่เดือน คุณหมอว่าหกเดือนจั่งสิค่อยย่างได้ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ ฝนตกตลอดเลย โอ๊ย ผู้ใดเคย ผู้ใดขาหัก เคยขาหักบ่ เฮ็ดจั่งใด บอกแหน่จ้า มันจั่งสิค่อยอันนั้น ขามันคือหนักแท้ มันคือตึงแท้ มันหนัก ตนเดินมากๆก็เป็น ถ้าไม่เดินก็เป็น ไม่เดินก็หนัก เดินมากๆมันก็จะตึง มันจะชาด้วย หนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปดเก้าสิบ มันเป็นหยังคือตึงแท้ ไอ้ขาเราบ่ใหญ่เดะขาน้อยน้อยแต่ว่ามันหนักแหม หนักนี่เพราะว่า มันยังตึงอยู่ก็บ่จัก มันหนัก ขาไม่ใหญ่